สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะ วันนี้นะคะการ์ดี้พามาดี๊ด๊ากันที่งานประกาศรางวัล Nine Entertain Award ค่ะ และแน่นอนวันนี้การ์ดี้ก็ไม่ลืมนำประเด็นเด็ดๆนะคะมาถามเหล่าดาราแล้วก็เซเลบริตี้คนดังนะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ว่าดาราชอบสร้างภาพยังไงนะคะตามการ์ดี้มาเลยค่ะตามมา ดาราเนี่ยชอบสร้างภาพ
พี่ได้ยินมาตั้งแต่เข้าวงการแล้ว
ไม่สนใจอะค่ะ
ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ คนธรรมดายังทำกันเลย
ดาราสร้างภาพก็คงสร้างภาพ
จริง ๆ ทุกคนก็สร้างภาพหรือเปล่า
คนเราทุกคนก็ต้องมีการสร้างภาพอะ
ผมไม่ชอบสร้างครับ
ดิฉันคิดว่าสร้างภาพก็ดีนะคะ เพราะว่าปกติดิฉันกว่าจะลงได้แต่ละรูปดิฉันก็ใช้หลายแอปเหมือนกันนะคะ
ดาราหรือนักแสดงก็เป็นปุถุชนนั่นแหละ
มันไม่เรียกว่าการสร้างภาพอ่ะ มันเรียกว่ามารยาทสังคมมากกว่า
เราก็อยากให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี
ความจริงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
คุณพี่ขาถ้าเกิดมีคนมาว่าคุณพี่สร้างภาพค่ะคุณพี่จะบอกเขาว่ายังไงอะคะ
เกลียดได้นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาด่าได้
ความสุขใครความสุขมัน
ก็บอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานครับผม
แล้วทำไมอะคะ
สร้างภาพยังไง
ไม่น่าจะสร้างนะคะ ถ้าสร้างคงดีกว่านี้
การที่สร้างภาพมันไม่ได้เป็นการเฟก
เป็นเกย์หรือเปล่า
เออไม่เป็นครับพิสูจน์ได้
เราก็ต้องทำตัวเองให้แบบคนอื่นเขามองแล้วเขาไม่อ้วกออกมาหรือเปล่าทำตัวอุบาทชาติชั่วให้คนอื่นเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
จะให้เราเหมือนกับว่าทำดีทุกอย่างจริงๆมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
มันก็ไม่ผิดนะ ถ้าทำให้ภาพดีก็โอเค
เราเป็นคนดีเขาถึงได้เห็นว่าเรามีการสร้างภาพ
ไม่เห็นว่าจะผิดอะไรที่ที่เราจะไม่สร้างภาพ
อยากให้ฝากนิดนึงค่ะในการวางตัวในการเป็นดาราค่ะ
พยายามใช้ชีวิตที่ผิดพลาดน้อยที่สุด
ก็ผมว่ามันขึ้นอยู่กับโอกาสมากกว่านะครับ
ตอบคำถามตัวเองให้ชัดเจน อยากเป็นนักแสดง หรือน้องๆ อยากมีชื่อเสียง
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
รักในอาชีพ
การวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ก็มือไม้อ่อนเข้าไว้
ก็ดูตัวอย่างดีๆไว้
พี่ประกบไว้นะว่าเขาไอดอลหนูนะ
ทำไมเธอไม่เลือกไอดอลดี
มันไม่มีทางหรอกที่เราจะแสดงตัวตนของเราทั้งมุมที่ดีมุมที่เลวร้ายอะไรออกไปสู่สื่อ
คือถ้ารักอาชีพนี้จริงๆต้องอดทนหน่อยเพราะว่ามันมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ทุกคนคิด
อาชีพที่ดีมันก็มีเยอะแยะไม่ใช่แค่อยู่กับวงการนี้ครับ
มีวินัยแล้วก็แบบฟังผู้ใหญ่
ก็ต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีความฝึกฝน แล้วก็ต้องเคารพในอาชีพของตัวเอง
ๆฝากน้องๆไว้ละกันค่ะ ตั้งใจเรียนดีกว่า
และนี่นะคะก็คือความคิดเห็นของเหล่าบรรดาดารา แล้วก็เซเลบริตี้คนดังนะคะ ในเรื่องของดาราชอบสร้างภาพสำหรับครั้งหน้านะคะการที่จะพาไปดีดาที่ไหนนะคะ ติดตามชมได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม กับรายการ co-me star และช่วงการดีดาสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย